ได้บ่น้อแย่ไข่มดแดง ได้บ่คะ แย่ไข่มดแดง ได้อยู่ สิได้น้อ อู้ คือสิ มันเป็นแมงอยู่เนาะ อ๋อ มันเป็นกินส้มปะ อ่ะส้ม นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็ได้หลาย หากินตามภาษาบ้านๆ เรา แย่แถวปราสาทนะคะ พี่น้องเอ้ย มาดามโมโพ คุยกับน้องดาแล้ว คุยกับคุณตาแล้ว ให้ข้อคิดหลายๆ อย่างนะคะ เรื่องน้องหมานี่ที่จองจำเอาไว้ที่ผูกไว้นะคะ เขาสิบ่ยอมปล่อยมันเลยบ่เนาะ และสิ่งที่มาดามโมโพเฮ็ดให้เขานี่เขาบ่เคยคิดถึงน้ำใจเขาเลยบ่เนาะ มาเบิ่งมาแยงครอบครัวเขา เสียสละทั้งกายทั้งใจ เขาสิคิดฮอดเฮาบ่ ถ้าคนคิดได้เนี่ยนะ เขาสิบ่แบบนี้ดอก เว้าแล้วมันจุกในอกแล้วก็เว้าบ่ออก จักสิเว้าแนวใดนำเขา เหนื่อยหน่ายคือกันเนาะ แต่ว่าจักสิว่าแนวใด โอ้ ตาม ชีวิต ทุกชีวิตเขาก็รักชีวิตคือเฮานะคะ โอ้ย หวังว่า มาดามโมโพเนี่ยหวังอย่างยิ่งว่าเขาสิยกหมาตัวนี้ให้นะคะ เจ้าแพงจังได๋ เจ้าแพงแล้วเจ้าผูกเอาไว้ ผูกแล้วก็ตากแดดตากลม น้ำซ้ำปลาก็บ่ครบ น้ำนี่ต้องบอกต้องเน้นตลอดว่าให้เอาน้ำให้มัน โอ้ยเนาะ หมดคำสิเว้าค่ะ แต่ว่าลูกเขยเขาคือบ่คิดฮอดน้ำใจเขาหรอก เขาบ่แม่นพ่อเขาไง แล้วเฮาถาม บางทีก็เฮาก็ไปนี่เฮาก็ถามลูกเขยเขานะ ทักทายถาม เขาบ่ค่อยอยากเว้านำเฮาเด้ค่ะ แม่นางดานี่เป็นคนที่เชื่อผัวมากๆ รักผัวมาก เชื่อผัวมาก บอกได้เลยว่าถ้าเป็นมาดามโมโพ ถ้า อันนี้ไม่ได้พูดเฉยๆ นะ และทำจริงด้วยนะ ถ้ามีผัวแล้วต้องจองจำสัตว์แบบเนี้ย ไม่ค่ะ ขอเดินคนเดียวดีกว่า คือเป็นคนที่รักคนที่เมตตานะคะ ถ้าคุณจะมาทรมานสัตว์เนี่ย เป็นผัวเป็นอะไร ข้อยก็อยู่คนเดียวได้ค่ะ ไม่จำเป็นนะคะ ชีวิตใครใครก็รักเนาะ เมื่อกี้มันก็จุกในใจจักหน่อยนะคะ ที่เราเว้า ผู้บ่าวไทบ้าน ก็ไปแล้วก็เมื่อย จอดกินน้ำกินท่าก่อน เขาสิให้เฮาอยู่บ่ รุ่นเอาไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางทางใดเด้ บนไว้เด้ เพราะว่าเฮาได้หมาตัวนี้มานะคะ แต่ว่าเขาขายแพงจังใดเฮาก็บ่จักคือกันค่ะ ถ้าเขาสิขายอะ แต่ว่าสิจ่งมันไว้ให้หยังหั่นล่ะ โอ้ นักเรียนเต็มเลย จอดซื้อน้ำก่อน ลืมสต็อปมอเตอร์ไซค์ จอดกินน้ำก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์นะคะ จอดพักก่อน จะได้เดินทางไปนะคะ